กรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐยุทธศาสตร์ชาติการปฏิรูปประเทศนะคะ วันนี้ก็จะขอแถลงผลการประชุม ในคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เนื่องจากว่าเรามีการพิจารณาเรื่องร้องเรียน ขอให้ตรวจสอบการดำเนินงานโครงการไฟฟ้าพลังงานน้ำเขื่อนภูงอยนะคะ ตั้งอยู่ในแขวงจำปาสัก สปป.ลาว ห่างจากเมืองปากเซประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากปากแม่น้ำมูลประมาณ หกสิบ กิโลเมตร และอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดอุบลราชธานีประเทศไทยของเรานะคะ ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี และพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้งความมั่นคงของรัฐที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเชิญผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการดังนี้นะคะ หนึ่ง กรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ นายทรงชัยชัยปฏิยุทธ์รองอธิบดีกรมค่ะ สอง การไฟฟ้าส่วนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นางสาวณัฐารัจจารีศรีเพชร ผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจพลังงาน สาม สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ นายชุมลาภเดชเสน ผู้ช่วยเลขาธิการ สี่ จังหวัดอุบลราชธานี นายชัยรัตน์พงษ์พีระ พลังงานจังหวัดอุบลราชธานี ห้า บริษัทเจริญเอเนจีแอนด์วอเตอร์เอเชียจำกัดประเทศไทย นายศักดิ์น้อยเหลืองทองเปลว กรรมการผู้จัดการ หก ผู้ร้องเรียนนะคะ นางสาวสดใสสางโสด พร้อมกับคณะนะคะ เจ็ด สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ติดภารกิจ แล้วก็ไม่ได้มอบหมายผู้แทนเข้ามาชี้แจงในที่ประชุม ก่อนอื่นที่เราจะได้เข้ารายละเอียดนะคะ ก็อยากดิฉันอยากจะให้ผู้ร้องนะคะ ได้ชี้แจงกับทางท่านสื่อมวลชนว่ามันมีปัญหามากมายขนาดไหนที่ผู้ร้องถึงกับต้องเข้ามาที่คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐค่ะ เดี๋ยวเชิญผู้ร้องเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะดิฉันสดใสสางโศกนะคะตัวแทนเครือข่ายประชาชนจับตาน้ำท่วมอุบลและเขื่อนแม่น้ำโขงนะคะจริงๆข้อวิตกกังวลนะคะของเราก็คือว่า โครงการเขื่อนภูงอยเนี่ยมันจะมามาตามแผน พี ดี พี ซึ่งแผน พี ดี พี จะมีการปรับใหม่แล้วก็จะ มีการเพิ่มซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ สามพันห้าร้อย เมกะวัตต์นั่นคือหมายความว่า
ส่วนของคณะกรรมาธิการเองนะคะ เราก็มีข้อกังวล ถึงความจำเป็นแล้วก็ความคุ้มค่าที่เราจะ หาด้านการลงทุนทางด้านจัดหาพลังงานเพิ่มเติมในลักษณะเช่นนี้หรือไม่นะคะ โดยจำเป็นต้องเปรียบเทียบความเสี่ยงด้านความมั่นคงของประเทศ แล้วก็ความมั่นคงของประชาชนตามแนวชายแดนไทยลาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสี่ยงที่จะกระทบต่อแนวเขตของประเทศไทยเราเอง รวมถึงผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็วิถีชีวิตท้องถิ่นของพี่น้องประชาชนนะคะพร้อมทั้งเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการพิจารณาผลกระทบของโครงการในฐานะผู้สังเกตการหรือคณะทำงานภายใต้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่อจะเป็นช่องทางในการรับฟังแล้วก็สื่อสารกับประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ในท้ายที่สุดนะคะผู้รับผิดชอบโครงการคือบริษัทเจริญ Energy and Water Asia จำกัดประเทศไทยนะคะก็ยังได้แจ้งว่าโครงการเขื่อนภูงอยแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อจะขายไฟให้กับประเทศไทยเราเพียงประเทศเดียวเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าถ้ายังไม่มีความต้องการในการใช้พลังงานขนาดนั้นก็ควรจะต้องพิจารณาแล้วศึกษาให้ถี่ถ้วนแล้วก็รอบคอบเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในประเทศของเราที่จะไม่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนภูงอยในครั้งนี้นะคะอันนี้ก็คือ การประชุมของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศในวันนี้ค่ะก็ขอบคุณทางท่านสื่อมวลชนด้วยขอบคุณมากค่ะ มีมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีก็ปิดการสรุปปิดการประชุมนะคะปิดการแถลงข่าววันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ประธานกรรมาธิการนะครับ ด้านจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ได้ชี้แจงนะครับว่าหากมีการสร้างเขื่อนภูงอยขึ้นมาจริงนะครับก็จะตั้งคณะทำงานนะครับเข้ามาติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้รับรายละเอียดและผลการศึกษาผลกระทบใดๆเลยนะครับซึ่งถ้าหากเป็นไปตามที่ภาคประชาชนคาดการณ์นะครับก็จะส่งผลกระทบนะครับต่อการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับก็จะเป็นการท่วมที่หนักและยาวนานขึ้นนะครับผม ส่วนบริษัทเอกชนนะครับผู้ได้รับสัมปทานนะครับ ก็ได้ยืนยันว่านะครับได้มีการประสานกับทุกหน่วยงานรัฐของไทยแล้วนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็จัดทำประเมินผลกระทบตามหลักเกณฑ์และข้อสังเกตนะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดนะครับโดยให้ข้อมูลว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการ โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำแบบไหลผ่านตลอดปีนะครับหรือว่า Run off River ครับ มีระบบนะครับสะพานปลาไม่ส่งผลกระทบนะครับต่อพันธุ์ปลาในแม่น้ำโดย โดยถึงแม้จะมีการเพิ่มระดับของแม่น้ำโขงขึ้นมาจริงแต่ยืนยันว่าน้ำนั้นจะไม่ล้นตลิ่งแล้วก็ไม่ท่วมอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนะครับนอกจากนี้นะครับยังเชื่อมั่นว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดการอุทกภัยของจังหวัดอุบลราชธานี แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับโครงการนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาและความเป็นไปได้นะครับ หากมีความจำเป็นหรือได้รับผลกระทบต่อฝั่งไทยจริง ก็ จำเป็นหากจำเป็นต้องยกเลิกก็สามารถยกเลิกได้ครับ ส่วนด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับให้ข้อมูลว่าโครงการเขื่อนภูงอยตอนนี้เป็นเพียงการศึกษาผลกระทบนะครับที่อยู่ในขอบเขตพื้นที่ของสปป.ลาวเท่านั้นนะครับยังอยู่ในขั้นตอนศึกษารวบรวมข้อมูลในประเทศสมาชิกอีกนะครับซึ่งต้องรับฟังผลกระทบข้ามแดนจากประเทศอื่นที่ร่วมด้วยนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการทำการวิเคราะห์ผ่านอนุกรรมการวิชาการเพื่อให้ข้อคิดเห็นนะครับและเข้าร่วมการแลกเปลี่ยนข้อมูลในระดับภูมิภาคนะครับก่อนร่วมจัดตั้งแผนแผนร่วมกันหรือว่า Joint Action Plan นะครับ ส่วนด้านกรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะครับ ก็มีตั้งข้อสังเกตนะครับในเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศนะครับว่าแม้ลาวจะเป็นเจ้าของโครงการนะครับและก็เขื่อนนี้สร้างในสปป.ลาวนะครับแต่ว่าตามพันธกรณีตามกระบวนการคณะกรรมาธิการ แม่น้ำโขงนะครับต้องเคารพถึงหลักสิทธิเท่าเทียมของรัฐนะครับการกระทำใดๆจะต้องไม่กระทบต่อรัฐอื่นนะครับ ก็ ให้ข้อกังวลต่อการแบ่งเขตแดนซึ่งเป็นเรื่องที่ กำลังพิสูจน์ทราบกันและก็ อยู่ในขั้นตอนของเจรจาแบ่งร่องน้ำกันอยู่นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ทางกรมสนธิสัญญาก็จะติดตามแล้วก็พิทักษ์ผลประโยชน์ให้ ประเทศไทยเราอย่างแน่นอนนะครับส่วนด้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับยืนยันนะครับว่าปัจจุบันยังไม่มีการทำข้อตกลงนะครับซื้อขายไฟฟ้ากับโครงการเขื่อนภูงอยแต่อย่างใดนะครับหากจะมีการซื้อขายนะครับจะต้องผ่านคณะอนุกรรมการประสานความร่วมมือด้านพลังงานระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านครับอันจะต้องริเริ่มจากทางลาวนะครับเป็นผู้เสนอเข้ามาแล้วถึงจะได้มีการพิจารณาเริ่มต้นต่อไปนะครับ
ขณะนั้นก็ควรจะต้องพิจารณาแล้วศึกษาให้ถี่ถ้วนแล้วก็รอบคอบเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในประเทศของเราที่จะไม่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนภูงอยในครั้งนี้นะคะอันนี้ก็คือ การประชุมของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศในวันนี้ค่ะก็ขอบคุณทางท่านสื่อมวลชนด้วยขอบคุณมากค่ะ